สวัสดีครับ ร้าน SP Farmer Sale นะครับ วันนี้ขอรีวิวเครื่องผสมอาหารนะครับ เครื่องนี้จะส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดปัตตานีนะครับผมประกอบเสร็จแล้ว 100% นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับความสูงประมาณ 110 เซนนะครับผมแล้วก็ ความกว้างนะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับผม 45 เซนนะครับ ความยาวจากจุดนี้นะครับมาหาจุดนี้นะครับผม ตัวนี้ 90 เซนนะครับ น้ำหนักโดยรวมประมาณ 100 กิโลครับ เครื่องตัวนี้ใช้มอเตอร์นะครับเรดิสันนะครับ เป็นมอเตอร์ ทองแดงแท้นะครับผม 1 แรงนะครับ แล้วก็ ใช้เกียร์ทดนะครับ1/20นะครับ มีระบบโซ่แล้วก็เป็นระบบสายพานนะครับ รวมกันนะครับ ช่องใส่ตัวนี้กว้างมากนะครับผมนะตัวนี้ประมาณ 8 นิ้วนะครับผมช่องกว้างนะครับ จะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับผมนะตัวนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับผม เครื่องจะนิ่มมากนะครับผมการทำงานของเครื่องนี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยครับ เงียบเลยครับผมนะฮะ เงียบเลยนะครับผม ตัวนี้จะมีฝาปิดนะครับ ฝาปิดจะมี2ด้านนะครับผมนะฮะ ซ้ายขวานะครับ การทำงานของเครื่องนี้จะหมุนเป็นเกลียวนะครับ ลักษณะการหมุนของเครื่องนะครับ หมุนเป็นเกลียวนะครับผมกวาดชิ้นงานออกจนเกลี้ยงนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีของร้าน SP Farmer Sale ครับผมเป็นขนาดเล็กนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ ผมทักมาได้ครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับเก็บเงินปลายทางครับ ขอบคุณครับ